อืม
สวัสดีค่ะสวัสดีพี่น้องปองปายสุขุสุขคนค่ะมื้อนี้ก็อยู่กับช่องบ่าวหน่อยหลอยกินค่ะมื้อนี้มาอยู่กับน้องเนยจ้ะกะแม่สาวน้อยร้อยเอ็ดค่ะมื้อนี้มาจัดตามคำขอคือเก่าค่ะ
สวัสดีค่ะ
เป็นตำซั่วตีนไก่แล้วก็หมากมะระค่ะพี่น้องค่ะเอาละค่ะก่อนที่ลงมือกินนะคะก็อย่าลืมฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องบ่าวน้อยหลอยกินนำเด้อค่ะ เป็นตาแซ่บ
มันตูดเขาก่อน อืม
หยิบข้าวอยู่ข้างล่าง
คือบ่ตั้งนี่นี่อืมอืมอ่ะ ลองชิมคำแรกเพิ่นก็ดูอืมเฮ้ย ลืม อันนี้ข้าวปุ้นหมุนใส่กันบ่อืมพุ่นน่ะเส้นข้าวปุ้น
อืม
อืมลองเบิ่งอืมชิมเบิ่งน้ำมันนำน้องเนยอืมจั่งใดน้องเนยแซ่บอยู่บ่
อืม
รสชาติ สุดยอดอืมอืม
อืม
ผักสลัดซื้อมาใหม่ๆขีดละสิบบาทเด้อน้องเอ้ยผักสลัดนี่
มื้อนี้บ่แม่นฝีมือน้องเนย เป็นฝีมือแม่สาวน้อยร้อยเอ็ดค่ะ
อืมเปลี่ยนที่กันเนาะอืม
อืม
นัวโลดเด้อนี่แม่ยำบ่ได้เด้อ อืมอืม อืม แม่ยำบ่ได้ อืม อืม หมุนใส่หมุนใส่ อืม คำใหญ่ๆยั่วๆ ซดน้ำนำ อืม มาเด้อจ้ามากินนำกันเด้อ แบบแซ่บแบบส่วง เส้นข้าวปุ้นก็ใหม่ๆเลยค่ะ พอดีว่าหันมาตั้งแต่ งาน บุญทลิกพอดีก็เลยแวะซื้อ อืม อืม น้องนายก็บ่อืมเอิ้นผู้บ่าวกินนำแหน่
มาเลยค่ะผู้บ่าวแล้วก็สุผู้สุคนค่ะ ที่เบิ่งนะคะ มากินนำกันค่ะ
อืม ซดน้ำลองเบิ่งก่อน อืม ถึงใจ
เส้นแบบเหนียวนุ่ม
อืม อืม เหลือหลายแล้วเนี่ย
กินได้บ่หลายดอก
อืม
เผ็ดเปรี้ยวหวานแบบ อื้อหือ
เอาจิ้มใส่นี่นำ อืม เอาเจียวเจียวใส่ อืม แบบส่วงเลยพี่น้อง คำใหญ่ๆมึงติล่ะ อืม ลมปากบ่เนาะน้องเอ้ย อืม จิ้มใส่น้ำนำ อืม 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 ผักก็กรอบดีดีค่ะพี่น้อง อืม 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 บางคนก็สิว่ามันขม เพิ่นก็ว่าหวานเป็นลมขมเป็นยาแม่นอยู่บ่น้องเนย ส้มมะระเนาะ
แม่น
แล้วแต่ผู้มัก อืม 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 รสชาตินี่มันคือซื้อมาแต่ในเมืองพู้นเด้อน้องเนย
อืม
แซ่บ กลมกล่อม อืม อืมจ้ำน้ำไปพร้อม อืม อืม อีกผู้ละตอนมาน้องเนย อืม นี่ติล่ะ อืม
ในกล้องสีสันบ่ค่อยแดงเนาะ
อืม
แต่ว่าเผ็ด
อืม ถั่ว แบบเหนียวนุ่ม กับด้วยผักมะระ อืม อืม มาแซ่บๆนำกันเด้อค่ะนี่ อืม เบิ่งหน้าตามันอาจสิบ่ค่อยเผ็ดพี่น้อง แต่เวลาได้กินแล้วนี่ส่วงแรง อืม อืม ยิ้มใส่กันน้องเนย
แม่เอาน้ำให้นะ ควัดเข้ามาควัดเข้ามา
อืม
อืม
อยากเศร้าอยู่ <coughs> แต่มันยังแซ่บอยู่ อืม อืม
เพิ่นมาเบิ่งต้นหม่อนบ่
อืม มาเก็บม่อน เก็บใบม่อน อาจจะมีเสียงแหน่จักหน่อย อืม
รสชาติแบบครบองค์ประกอบ
สีสันก็บ่เท่าใดดอกค่ะบ่บ่ค่อยคือมันบ่เผ็ดแต่ว่า คันได้กิน เข้าไปแล้วเนาะน้องเนยเนาะ อืมแสดงว่า
บักพริกมันเผ็ด
อืม สีมันอาจสิหลอกตาเด้อค่ะ แต่ว่าด้วยความที่แบบว่า เผ็ดจั๊วจ๊าดแรงสุดยอด อืม อืม อืม
เอาน้ำไหมเนี่ย
เป็นน้ำอีกจักคำก่อน อืม อืม
บรรยากาศกำลังดีค่ะ
อืม
แดดออกมีลม
หน้าหนาวก็เริ่มเข้ามาเยือนแล้วเนาะน้องเนยเนาะ
อืม
อืม อ่ะ
ไม่อิ่มเหรอ
อืม
เอาละค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้นะคะน้องเนยกับแม่ก็อิ่มไปที่เรียบร้อยนะคะ กะขอโทษขออภัยผู้ที่ว่าแบบอยากให้น้องเนยกินหมากมะลานะคะ เพราะว่ากะกินได้บ่หลายนะคะ เพราะว่ารสชาติของผมก็สิบ่ค่อยถูกปากเล็กน้อยปานใดนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อกันเพื่อกำลังใจให้ช่องมาเราได้กินน้ำเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าค่ะ